นักเรียนนักศึกษาต้องได้รับ ห้าพัน บาทสนับสนุนการศึกษาออนไลน์ สวัสดีครับ บ่าวกี้อีสานใต้ครับ วันนี้ก็มีข่าวสารดีๆมาฝากอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ทนายดังนะครับเสนอรัฐนักเรียนนักศึกษาต้องได้รับ ห้าพัน บาท สนับสนุนการเรียนผ่านออนไลน์ ชี้โควิด สิบเก้า ทำให้การเรียนการสอนเปลี่ยนไป ต้องไม่ผลักภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชน เป็นเรื่องที่พูดกันมากในหมู่ผู้ปกครองและนักเรียน กรณีการเรียนออนไลน์ท่ามกลางเกิดปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การเรียนออนไลน์ของเด็กยังสร้างปัญหาทั้งเด็กและผู้ปกครองนะครับ โดยเฉพาะปัญหาภาระที่เพิ่มขึ้น บางครอบครัวถึงขนาดต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ให้ลูกนะครับ ขณะที่บางพื้นที่ยังมีปัญหาอินเทอร์เน็ตอยู่เลย เรียกว่าความพร้อมยังไม่สมดุลกับที่รัฐบาลนะครับให้มา กระทั่งเกิดการแชร์วิพากษ์วิจารณ์ยับผ่านโซเชียลอยู่ต่อเนื่อง นักเรียนนักศึกษาต้องได้ ห้าพัน บาท สนับสนุนงบการศึกษาออนไลน์ ทนายรณรงค์แก้วเพชร ระบุโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุว่าปัญหาตอนนี้ที่เกิดขึ้นคือผู้ปกครองมีรายจ่ายทางการศึกษาเท่าเดิม แต่ต้องจ่ายเพิ่มในการจัดเตรียมการเรียนออนไลน์ โดยที่กระทรวงศึกษาธิการ ละเลยปัญหาของครอบครัวที่ยากจน หรือครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ต้องยอมรับนะครับว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้อาจทำให้นักเรียน เรียนแล้วก็สอนการสอนต้องเปลี่ยนไป แต่การเปลี่ยนไปต้องไม่ผลักภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน